สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ 27 พฤษภาคม 64 ค่ะ มื้อนี้จะมารีวิวน้ำส้มควันไม้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ อันนี้เอามาหดต้นมะเขือแล้วค่ะนี่
มะแข้งมะแข้ง
มะแข้งมะเขือ
มะแข้งหน่อไม้แหละต้นทุกอย่าง
ที่มันมีแม้มีอย่างติดเข้ามาเนี่ย มีแมงไม้แมงอย่างเอามาไล่ค่ะนี่ดิ
เป็นต้นพริกงามไผ่งามบ่อย่าง
เอามาไล่ ไล่แล้วได้ผลได้ประโยชน์แล้วพอดี อันนี้เอามาไล่แล้วนี่ เป็นบงเป็นแมงเป็นอัน ที่มันเป็นใบด่างๆ ที่มันเป็นขาวๆ
หมดแมงขึ้น
หมดแมงไหมนะเอามาไล่
ด้วย
เนี่ยเอามาไล่เนี่ยเอามาใส่
หมดแบบนะ
เอามาหด ผสมนะคะ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ 20 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ผสมนะคะ ถ้าบ่ผสมนี่มันจะเสียชีวิต มันแห้งนะ มันมีกรดมีด่างเนาะ อันนี้ก็หดแล้วค่ะ ขจัดมดแมลงแล้วค่ะนี่ ดอกขึ้นกำลังสิเป็น หดจังมือแล้วเธอนี่
อันไหนบ่
แม่น
สองสามมื้อ
2-3 มื้อแล้วหดนี่บ่มีมดแมลงเลยค่ะเด้ มดแมลงบ่มี
เขียวแล้วมันจะเขียวเลยนะ
เขียวแล้วจะเขียวเลยแม่นบ่
เออมันจะเป็นชะอุ่มแบบธรรมชาติอะนะ
อันมันที่ไม่มีแมงอันขาวๆด่างๆแมงไม้นะคะ เอามาไล่นะคะนี่ เอาน้ำส้มควันไม้มาไล่นะคะนี่อันนี้คือสรรพคุณของน้ำส้มควันไม้นะคะ ใบลายใบด่างใบ มันจะมีอันขาวๆหุ้มห่อนะมันสิบ่มีเลยเด้ขจัดเลยเด้ อันนี้คือผสม น้ำส้มควันไม้ นี่ อันนี้มันมีใบดำๆอันนี้คือผสมส่วนที่มันติดอยู่เนาะ 20 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ที่จริงแล้วมันจะมีแม้ขาวๆโอบใบมันอยู่นี่ อันนี้มีกระจัดออกเบิดเลยไปดิ อันนี้คือสรรพคุณของน้ำส้มควันไม้นะคะ นี่นะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ กลั่นกรองออกมาจากที่เพิ่นเผาถ่านนะคะนี่ เพื่อสิได้ปานนี้ก็โอ้บ่ธรรมดา มันจะหยดทีละหยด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  เข้มข้นนะคะนี่ บ่ได้มีสิ่งเจือปนเลย เข้มข้นจากเตา จากเตาสู่ขวด เข้มข้นมากๆดูดิ นี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้นี่ 20 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ผสมแล้วก็เอาไปรดต้นไม้ต้นตอก อันนี้คือจะมาเว้าให้ฟังว่า ถ้าเอาไป รักษาสัตว์ โคกระบือ ป้องกันบ่ให้มดแมลงดูดเลือด เห็บลิ้นไรยุง ป้องกัน เอาไปฉีดพ่นใส่โตงัวค่ะ น้ำส้มควันไม้นี่ 20 ซีซี ผสมกับน้ำ 1 ลิตร และเอาไปใส่กระบอกฉีดในตัวงัว ไล่มดไล่แมลง บ่ให้มันมาไกลในงัวนะ ช่วงนี้ก็รักษางัว รักษาควาย บ่ให้มันเป็นโรคอันสลิม <laughs> สลัมปีสกิน ลัมปีสกิน โรคลัมปีสกินนี่ มันจะ
เป็นใครสนใจทักมา พอดีให้สั่งเขามาให้
ทักมาได้เลยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0982279665 ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะนี่ ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้โรคลัมปีสกินน่ะ มันจะอัน งัวน่ะ มันจะเป็นตุ่มพองๆ แข็งๆ ทีนี้มันสิเจ็บ มันจะนอนยากอีก แล้วมันก็ซึมๆ ขาบวม ย่างบ่ได้ ซึม บ่กินหญ้า บ่กินน้ำ เพราะมันเจ็บปวดเนาะ สัตว์มันไข้ มันป่วย มันก็เจ็บก็ปวด มันสิเป็นคือเฮาไข้อีสุกอีใสนี่บ่ คนเฮาก็ถ้ามันไข้อีสุกอีใส มันก็เจ็บปวด ก็นอนก็ยากเนาะ อันนี้งัวควายก็ส่งสินอนยากคือกัน ทีนี้เฮาก็ไปหายารักษาผิวหนังบ่ให้มดแมลง เห็บ ริ้นไร ยุง แมงวันไปตอม ก็เอาน้ำยา น้ำส้มควันไม้นี่ไปผสมน้ำ แล้วก็ใส่กระบอกฉีด ใส่โต ฉีดในคอกในโตอีก เพื่อป้องกัน ที่ยังบ่เป็นก็ป้องกันไว้ค่ะ รักษาสัตว์ของท่านด้วยค่ะ รักษา ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสัตว์ของท่านด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดมาเนาะ คนก็ป้องกันโควิดก็ใส่หน้ากาก ล้างมือ บัดนี้สัตว์ก็ป้องกันแมลงบ่ให้มันมาตอม มาดูดเลือด ป้องกันไว้ค่ะ ทั้งสัตว์ทั้งคนค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่โรคระบาด ที่จริงน่ะ บ่ได้แม่นโรคละ 1 บาทนะคะ โรคมันจะระบาดไปทั่วเลยค่ะ ทั่วไทยเลยค่ะ ทั้งคนทั้งสัตว์นะ ทีนี้ก็รักษาตัวเองไว้ให้ดี รักษาสุขภาพตัวเองด้วย รักษาสุขภาพของสัตว์ด้วย ดูแลตัวเองก่อน ดูแลสัตว์ของตัวเองก่อน นี่คือน้ำส้มควันไม้นะคะ นี่ค่ะ มารีวิวให้ดูแล้วค่ะ เข้มข้น ไม่มีสิ่งเจือปน เข้มข้นมาก ต้นไม้ต้นตอกงาม รับรองสวย ป้องกันแมงไม้ได้ผล ผลดีมีประโยชน์ด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ เบอร์โทรก็มี2เบอร์ค่ะ 0982279665 และอีกเบอร์หนึ่งก็ 0885957789 ค่ะ อันนี้คือสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ สำหรับไปดูแลสัตว์ของท่านและก็ดูแลต้นไม้ของท่านนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ ใช้แล้วดีมีประโยชน์ค่ะ พืชผักก็งาม ป้องกันแมลง เพื่อให้สัตว์ของท่านหลีกอันบ่ไกลอันโรคภัยไข้เจ็บ หลีกห่างหนีไกล ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ เข้มข้นขนาด เข้มข้นจังเลย ไม่มีสิ่งเจือปน ไม่มีสิ่งเจือปนแปลกปลอม ต้นไม้ก็งามคือถ่ายให้เบิ่งค่ะนะคะ วันนี้ก็เอาไปอันไล่แมลงในคอกในสัตว์ คอกสัตว์ คอกงัวคอกควายของท่านด้วยนะคะ ป้องกันด้วยค่ะ อันนั้นคือตัวเงินตัวทองเลย งัวควายนะ ถ้ามันได้รู้ก็แพร่ดอกออกผลไป อันนี้ก็ป้องกันไว้เพื่อว่าบ่ให้โรคต่างๆเข้ามาใกล้สัตว์ของท่าน ให้เบิ่งแล้วค่ะ เต็มๆค่ะ เพราะว่าเมื่อวานไปถ่ายอันดินฟ้าอากาศ เห็นวิวมันสวยนะก็เลยถ่ายเพราะว่า วันนี้ผัดสิเว้าเรื่องอันน้ำส้มควันไม้ผัดเห็นดินฟ้าท้องฟ้ามันงามก็เลยถ่ายเอา ถ่ายบรรยากาศไว้ นานๆทีจะเห็นสักทีนะคะ ท้องฟ้าสวยๆค่ะ บางทีมันก็บ่สวย อันนี้ก็เลยถ่ายท้องฟ้าสวยๆ วันนี้มาถ่ายน้ำส้มควันไม้เลยค่ะ เต็มๆค่ะนี่ เต็มๆเลยค่ะ เข้มข้นอีกต่างหาก บ่มีเจือปน สดจากเตา สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ ให้ชม บรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรง ทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงกะ ให้ งอกเงย ให้ดีมีประโยชน์ สุขภาพกายสุขภาพใจของแต่ละคนก็ให้เข้มแข็งแข็งแรงค่ะ ในยุคโควิดนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า